เรียบร้อยครับผมสตาร์ทไม่ติดแบตเตอรี่เนี่ยไฟหมดเลยเดี๋ยวมาเปิดฝากระโปรงรถแก้ไขกันนะครับ สวัสดีครับผมพอดีรถของผมเนี่ยสตาร์ทไม่ติดคือแบตเตอรี่เนี่ยมีอาการมาหลายวันแล้วนะครับเวลาสตาร์ทรถเนี่ยมันเริ่มยืดยืดอืดๆนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับแบตเตอรี่ประจำรถยนต์ของเรานะครับที่เมื่อเราใช้งานไปได้สักระยะเวลาหนึ่งนะครับตามระยะเวลาของแบตเตอรี่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์ใหม่พอแบตเตอรี่นะครับก็มีกำหนดระยะเวลาในการใช้งานทีนี้เมื่อแบตเตอรี่รถยนต์ของเราหมดนะครับสตาร์ทรถไม่ติดเนี่ยเราก็จะมีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นให้เราเนี่ยสามารถสตาร์ทรถยนต์ติดแล้วก็เพื่อที่จะได้ขับไป เปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ร้านต่อไปนะครับวิธีการส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันนะครับก็คือการพ่วงแบตเตอรี่ของรถยนต์อีกคันหนึ่งนะครับหรือว่าใช้พวกเครื่องจั๊มสตาร์ทมาสตาร์ทนะครับบางคนก็แก้ไข DIY โดยการใช้เครื่องเชื่อมมาพ่วงก็มีนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดลองสตาร์ทกันอีกวิธีหนึ่งดูนะครับ ว่ามันจะสตาร์ทรถของเราที่มันไม่ติดเนี่ยได้ไหมผมจะไม่เอารถยนต์อีกคันหนึ่งมาพ่วงสตาร์ทนะครับหรือว่าเอาพวกเครื่องจัมป์เนี่ยมาสตาร์ทแต่ผมจะใช้แบตเตอรี่ของสว่านไร้สายนะครับมาทดลองสตาร์ทกันดูแบตเตอรี่ที่ผมจะใช้นี่ก็คือก้อนนี้เลยครับผมเป็นของ OSUKA นะครับแรงดัน 20 โวลต์นะครับก้อนนี้ความจุ 4 แอมป์แล้วก็จะมีสายไฟนะครับสำหรับการจั๊มสตาร์ท2เส้นนะครับมีสีแดงแล้วก็สีดำอย่างละเส้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจั๊มสตาร์ทกันดูครับผมก็จะทำการคีบสายสีแดงกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ของรถยนต์ที่หมดนี่นะครับแล้วก็จะเอาปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับมาเสียบขั้วบวกของแบตเตอรี่ของสว่านซึ่งเราจะต้องเสียบให้ตรงขั้วบวกลบนะครับผมอย่าเสียบผิดเด็ดขาดเลยต่อไปผมก็จะเอาสายสีดำนะครับมาเสียบเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่ของสว่านก่อนแล้วก็เอาปลายสายสีดำอีกด้านหนึ่งนะครับมาคีบที่โครงของตัวรถที่เป็นกราวนะครับเราไม่ต้องเอาสายไปคีบที่ขั้วลบของตัวแบตเตอรี่ที่หมดไฟนะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวลองไปสตาร์ทดูนะครับว่าจะติดไหม โอเคเลยครับผมติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็จะมาถอดสายจั๊มออกกันนะครับ ผมก็จะเอาที่คีบกราวเนี่ยออกก่อน แล้วก็มาถอดขั้วลบของแบตเตอรี่ของสว่าน ถอดขั้วบวกของแบตสว่าน แล้วก็สุดท้ายนะครับมาถอดขั้วบวกของแบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับก็ถือว่าเป็นการทดลองที่ได้ผลที่สำเร็จนะครับผมก็เป็นการทดลองครั้งแรกของผมเองเลยกับการใช้แบตเตอรี่สว่านมาสตาร์ทรถยนต์ในกรณีที่แบตรถยนต์เนี่ยมันเสื่อมนะครับสตาร์ทไม่ติดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอีกแบบหนึ่งเลยใครที่รถสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าแบตเตอรี่เสื่อมนะครับแล้วก็ไม่มีรถยนต์อีกคันหนึ่งมาจั๊มสตาร์ทให้หรือว่า มีตัวจั๊มสตาร์ทที่เขาขายกันนะครับก็มาลองใช้วิธีนี้ดูกันได้เลยผมก็เลยมาแชร์เทคนิคไอเดียดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคลิปครับผมหากใครมีข้อสงสัยยังไงนะครับในการใช้แบตเตอรี่สว่านมาจั๊มสตาร์ทรถยนต์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับผมก็ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม